สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วครับเพื่อนๆ มาอัปเดตข่าวคราวของน้องๆเบมอนกันอีกเช่นเคย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องของเราคนละหนึ่งที และถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลย เริ่มที่พวกเราต้องมาแสดงความยินดีกับ Baby Monster ที่เช้านี้ เอ็ม วี Click Clack มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวบน YouTube แล้วค่ะ และนี่ก็คือ เอ็ม วี เพลงตัวที่ หก ของเบมอนแล้วนะคะ ที่มียอดวิวทะลุ หนึ่งร้อย ล้านวิวปาดเธอแถมใช้เวลาในการทำยอดไปเพียง สามสิบเก้า วันเท่านั้นเองด้วยมันสุดยอดมาก นี่เลยทำให้Click Clack ของเบมอนเข้าทำเนียบสถิติ Fastest K-pop Group to reach one million views in twenty twenty-four วิดีโอของวง K-pop ที่มียอดกดเข้าไปชมถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ไปเลย โดย Click Clack อยู่ในอันดับที่ หก ของ list นี้นะคะ แถมไม่พอใน เจ็ด อันดับแรกของ list นี้ก็ยังเป็นวิดีโอของเบมอนทั้งหมดเลยด้วย โอ้โห เวอร์มาก กรี๊ดมันออกมาค่ะทุกคน เบมอนของเราเก่งมาก เก่งมากที่สุด ปังมาก รักมาก ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนเป็นต้องปังและทำได้เกินร้อยล้านวิวตลอดตลอด มาตรฐานวงสุดที่รักของพวกเราเข้าสูงจริงๆค่ะ และในวันนี้อนนี่ไลน์อย่างพี่ RUKA ASA และภริตาก็จะได้ไปเป็น guest ในรายการวิทยุของญี่ปุ่น เอ็น เอช เค เอฟ เอ็ม Music Line ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าครั้งนี้พี่ใหญ่ทั้ง สาม คนแห่งเบมอนจะไปเปิดเผยเรื่องอะไรที่พวกเราไม่รู้มาก่อนหรือเปล่านะอ่ะยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันค่ะ และในส่วนของงานประกาศรางวัล Global Disc Awards ครั้งที่ สามสิบเก้า นั้นที่เบมอนมีชื่อเข้าชิงรางวัลตั้ง สี่ สาขาด้วยกัน ได้แก่ Best Digital Song Best Album Rookie of the Year และ Most Popular Artist Female ซึ่งทางงานก็ได้เปิดเผย line up ศิลปินที่จะไป perform ในงานประกาศรางวัลนี้ออกมาแล้วนะคะ และใช่ค่ะ ไม่มีชื่อเบมอนของพวกเรา ไม่มีเบมอนใน line up ไม่มีเบมอนไป perform จ้ะพี่จ๋าอะไรกันเนี่ย YG จะไม่ส่งเบมอนไปงานประกาศรางวัลปลายปีเลยสักงานเลยจริงๆใช่ไหม ทั้งทั้งที่ปีนี้เป็นปีแรกที่เบมอนเดบิวต์ด้วยนะ ประวัติศาสตร์มากเวอร์ทำให้ตอนนี้เริ่มมีมอนสตี้ส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่เริ่ม trend tag เรียกร้องให้ YG พาเบมอนไปออกงานสักหนึ่งงานก็ยังดี นี่ก็ไม่รู้ว่า YG อาจจะมีแผนโปรโมทเบมอนในงานประกาศรางวัลอะไรยังไงไหมนะ แต่ที่แน่ๆ YG ได้บอกว่า เอ็ม วี Love in My Heart กำลังจะปล่อยออกมาแล้วค่ะ โดยจะปล่อยออกมาในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมเวลา สี่ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทย โอเค เพื่อนๆ ให้ดูที่โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมานะ มันสวยมาก vibe ดี comfy ตามแบบที่แอดจินตนาการไว้เลย เพราะตอนที่แอดฟังเพลง Love in My Heart มันจะได้ feel ถึงความเป็นแสงแดดอุ่นๆ ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีส้มเหลืองอ่อนๆ autumn ออใจอะไรว่ามากเวอร์ เป็นโปสเตอร์ที่ตอบโจทย์ตามแบบที่แอดคิดไว้เลย มันโดนเส้น โอ้ยฉันตื่นเต้น ว่าแต่โปสเตอร์นี้ให้ feel คล้ายกับ เอ็ม วี เพลง Love Sick ของรุ่นพี่แบ็คพิงเลยนะคะ เพื่อนๆว่างั้นไหม ความบรรดาสาวน้อย วิ่งปล่อยจอยท่ามกลางธรรมชาติ ทุ่งหญ้ากว้างๆ freedom สุดๆเลย มันจะต้องมีซีนที่เบมอนขับรถชมวิวยนแสงยามพลบค่ำอะไรอย่างนี้แน่ๆเลย ที่สำคัญ YG เคยบอกไว้ว่ากำลังเตรียมกิจกรรมสำหรับเพลงนี้อย่างกระตือรือร้น เพื่อเป็นของขวัญสำหรับแฟนๆ อีกด้วยนะคะ มันยังไงกันสิเพื่อนๆ เม้นมาคาดเดากันเลยว่า YG จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม กิจกรรมที่เตรียมไว้จะมาแนวไหน มอนสติสคาดหวังแล้วหนึ่งว่าเพลงนี้อาจจะมีปรากฏบนเวทีประกาศรางวัลสักหนึ่งแมตช์ และ ทุกคนพรที่พวกเราขอก็เป็นจริงค่ะ เมื่ออัปเดตสดๆร้อนๆเลยนะคะ กับงานปลายปี เมื่อพ่อหยางส่งเบมอนไปงานจริงๆแล้วค่ะ กับ สองพันยี่สิบสี่ SBS Gayo Daejeon ที่เพิ่งประกาศ line up มาเมื่อตอนเที่ยงนี้ ปรากฏว่ามีชื่อเบมอนไปร่วมงานในวันคริสต์มาสในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ ดีใจอ่ะ ในที่สุดเบมอนก็ได้ไปงานปลายปีแล้วนะคะ ใครดีใจเม้นมาเมาท์มอยกับแอดใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอ้ยฉันมีความสุขมากเลย ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆเหมือนกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ รักรักรักไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.